เออแค่มันมันออกไปแล้วมีเฮามาเนี่ย โอ้ มันก็อยู่ไม่ได้เฮาก็ตายไปแล้ว เออ หัดจะเฮาจังแต่มีออกจะ มันก็อยู่ไม่ได้มันก็ตายคือเก่า เออ มันต้องมีได้มีเสีย เออ มีแม้ว่าว่าเฮาละได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อ่าก็ต้องได้มีได้แน่มีเสียแน่ อ่าเป็นของธรรมดา การปฏิบัติของเฮาก็ต้องเอ็ดไปเรื่อยๆเออ เมื่อมันได้มันก็เต็มไป บางทีเฮาเอ็ดไป อ่า เฮาเดินตามทาง ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นเดินไปก่อนแล้ว เฮาก็เดินไปตามหลังเพิ่นเออ ปฏิบัติไปตาม คำสอนของพระพุทธเจ้า อ่า ทางเจ็ดสาย ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าไว้ อะไร พระพุทธเจ้าเพิ่นบัญญัติไว้ ทางเจ็ดสายทางไปนรก เอ่อ ทางไปนรกคือเปลือ ทางไปนรกก็คือความโกรธความเสียหาย ความเสียหายความโกรธนี่ เป็นทางแห่ง ความเป็นนรก คนตกนรกได้เพราะความโกรธความเสียหาย ไม่ได้เป็นเพราะอะไร ความโกรธความเสียหายนี่ เป็นสิ่งที่มัน โมหมองเศร้าหมอง ตกนรกได้เพราะความโกรธ แม้ครั้งพุทธกาลมีความโกรธ พุทธเจ้า หลายคู่หลายคนจางสุปพุทธะ เป็นพ่อตาของพุทธเจ้านี่ เป็นพ่อตาพุทธเจ้าในสุปพุทธะ เป็นพ่อของนาง พิมพายโสธรา เป็นพ่อตา มีความโกรธพุทธเจ้าเจ้าหาพุทธเจ้าพุทธเจ้าไปบิณฑบาตผ่านไปนา หอประชาปัจจวังไม่ได้ตื้อเงา เอ่อตันนา เป็นพุทธเจ้ายังไปตัดคอเลยเป็นว่าพุทธเจ้าจักไปทางอื่น เอ่อมีไปเช่นนั้นนะ มีความโกรธถึงขนาดนั้น สุดท้ายแผ่นดินสุกตกนรกอยู่ขมือนี้ เพราะเลยเพราะเพราะความโกรธความเสียหาย พระเทวทัต อ่าเป็นลุงของพุทธเจ้า อ่า เป็นพี่ชายของนางยโสธราพิมพา อ่า ให้พุทธเจ้ามีความโกรธมีความอาฆาต บาดหมางพุทธเจ้าเพราะความโกรธ สุดท้ายแผ่นดินสุก ตกลงนรก มีความโกรธ นางคันธิมา